พูดถึงความโลภของมนุษย์เนี่ย มักจะก่อปัญหาขึ้นมา เดือดร้อนไปทั่วโลก ระดับ มหภาคก็คือระดับประเทศ บนโลกใบนี้ แข่งแย่งชิงดีกันเพื่อเป็นมหาอำนาจ แข่งแย่งชิงดีกัน เพื่อที่จะขยายอาณาเขต ตรงนั้นก็เป็นของฉันตรงนี้ก็เป็นของฉัน ลุกล้ำเข้ามานี่ก็คือความโลภ อยากจะให้ประเทศอื่นนี่ยกย่องแซ่ซ้องสรรเสริญว่าตัวเองนี่ เป็นมหาอำนาจ หรือเป็นประเทศที่มีอำนาจมี power ต่อรองอะไรต่างๆกับประเทศอื่นได้ จนเกิดสงคราม วุ่นวายกันไปหมดนี่คือระดับมหภาค ระดับประเทศระดับ โลก ระดับที่ลงมาเอามาพูดถึงระดับพวกเรานี่แหละ ปุถุชนธรรมดาหัวป้อป้อคอกิ่วกิ่วนี่ <laughs> ส่วนมากแล้ว มันจะมีความโลภ กันอย่างยิ่ง มือขยาวสาวได้สาวเอา หาทรัพย์สินมาได้ ก็ซื้อนู่นซื้อนี่ มาอวดสังคมเขา นั่ง เชิด ให้เขายกย่องสรรเสริญว่าตัวเองนี่เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นเสี่ย หาทรัพย์นอกกายเนี่ยโอ้โหวุ่นวายกันไปหมด เกิดปัญหาสังคมแข่งแย่งชิงดีกัน เกิดปัญหาอาชญากรรมเกิดปัญหาอะไรต่างๆเกิดขึ้น เพราะ ความโลภ โลภมากหามาได้แล้ว ไม่รู้จักหาอริยทรัพย์เข้ามาประดับ ตัวเองมาป้องกันตัวเอง ไม่รู้หน้ามืดตามัวเพราะความโลภ หามาได้เนี่ยความโลภทรัพย์สินเงินทองนี่เพื่อมาสนองกิเลสตัณหาราคะของตัวเอง เห็นไหม เกิดปัญหา ลักวิ่งชิงปล้น แข่งแย่งชิงดีกัน แย่งตำแหน่งแย่งหน้าที่ แย่งคู่ ครอง แย่งคู่ตูนาหงันที่เขาเรียก เกิดปัญหาอาชญากรอาชญากรรม สังคมวุ่นวายกันไปหมดเพราะความโลภ พวกนี้เนี่ย มักจะมีโรคภัยไข้เจ็บ เพราะว่าสร้างกรรมไว้เยอะ พอหาได้มาระดับหนึ่งแล้วก็ กินก็ไม่ได้ <laughs> นอนก็ไม่หลับเป็นโรคภัยไข้เจ็บ ลืมหาอริยทรัพย์มาป้องกันตัวเอง ลืมไปเลยนะพวกนี้เพราะความโลภทำให้หน้ามืดตามัว เมื่อไม่มีอริยทรัพย์ป้องกันตัวเอง หามาได้ทั้งหลาย ก็ไปให้โรงพยาบาล ไปอยู่กับสายระโยงระยาง หรือบางคนป่วยติดเตียง นั่งขดจุก <laughs> เป็นภาระให้แก่ลูกแก่หลาน หามาได้คนอื่นเอาไปใช้หมดตัวเองเป็นยังไง แทนที่จะไปช่วยเหลือการกุศลสังคม ไปช่วยเหลืออยู่บางคนก็ช่วยเหลือเอาหน้า ว่าตัวเองเนี่ยนั่นนะ อย่างนี้แหละ ความโลภ หา พอประมาณมาใช้กับครอบครัวของเราเนี่ย ในขณะเดียวกันก็หาอริยทรัพย์ ปฏิบัติธรรม เพื่อโลกปัจจุบันเนี่ย กับโลกหน้าเป็นเสบียงไปสู่โลกหน้า หาผู้ที่เป็นหัวหน้าครอบครัวก็หาเงินหาทองมาจุนเจือ พอประมาณ ถ้าไม่ทำพอประมาณมันเหนื่อยเดี๋ยวก็โรคภัยไข้เจ็บถามหา นะ ล้มหมอนนอนเสื่อสายระโยงระยางเข้ามาแล้วทีนี้เงินก็ไปโรงพยาบาลหมด ต้องหาอริยทรัพย์มาประดับตัวเอง นะหัวหน้าครอบครัว ทั้งสามีภรรยาเนี่ย ต้องหาอริยทรัพย์ คู่กันไปกับหา ทรัพย์สินนอกกาย ต้องมีสติ ต้องระวัง ย่างแต่ละย่างก้าวนี่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย ต้องระวัง ว่าอะไรจะเกิดขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขารู้นะคุณทำกรรมอะไรไว้เนี่ยอย่าท้า เวรกรรมมีจริง คนที่ไม่ปฏิบัติธรรมเลย ไม่หาอริยทรัพย์ เข้ามาประดับตัวเองนี่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ท่านสลักไว้แล้วสลักชื่อไว้แล้วคุณสร้างวีรกรรมอะไรไว้ <laughs> ละสังขารไปเป็นยังไง ทำกรรมไว้เยอะละสังขารไปเป็นยังไง นะ ทำกรรมไว้เยอะๆนี่ยังไม่ละสังขารนี่ก็ ป่วยติดเตียงล้มหมอนนอนเสื่อ เข้าโรงพยาบาลอย่างที่เห็นกันอยู่ นะ ต้อง ลดความโลภ ลง อย่าโลภมาก อย่าโลภมาก หามาได้แล้วเอามาสนองกิเลสตัณหาตัวเองให้คนยกย่องสรรเสริญว่าเป็นเสี่ยอย่างนั้นอย่างนี้ยืด <laughs> โดยไม่หาอริยทรัพย์มาประดับตัวเอง คนพวกนี้เนี่ย เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้เอาวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะสาธุ